ละครสั้นเรื่อง เจ้าหญิงเพนนีขี้โมโห โอ้ยวันนี้รู้สึกดีจริงๆเลย เล่นตุ๊กตานี่มันสนุกจริงๆ สนุกมากเลย สนุกมากๆเลยนะเนี่ย น้องชอบจัง นี่ เจ้าหญิงน้อย มานี่เร็ว แม่มีอะไรจะบอกลูก แม่มีอะไรจะบอกลูกน่ะ คะแม่ มีอะไรหรอคะ คืองี้นะลูก พอดีว่าวันเนี้ยแม่น่ะอยากจะพาลูกไปสนามเด็กเล่น ระหว่างที่พ่อน่ะไปส่งเธอ จากนั้นเขาก็ไปทำงานน่ะ จริงเหรอ เย้ ดีใจจังเลย ดีใจจัง เย้ เย้ แต่ลูกถ้าลูกอยากไป วันนี้ลูกต้องเก็บของเล่นก่อนนะ โธ่เอ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมจะต้องเก็บของเล่นด้วย หนูไม่อยากเก็บเลยของเล่นเนี่ย เก็บก็เก็บ แม่คะ หนูเก็บเสร็จแล้วค่ะ ดีจ้ะลูกรัก งั้นเอาของเล่นของลูกไปไว้ที่ห้องของลูกนะจ๊ะ ได้ค่ะแม่ อะไรกัน ทำไมถึงต้องเก็บของเล่นด้วย ไม่อยากเก็บเลยอะ อยากจะเล่น หนูอยากที่ไม่อยากเก็บเลย เก็บก็เก็บ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ เจ้าหญิงเพนนี สวัสดีจ้ะแม่ สวัสดีค่ะแม่ วันเนี้ยแม่พาหนูไปสนามเด็กเล่นได้ไหมคะ แม่บอกว่าวันเนี้ยเราจะไปที่สนามเด็กเล่นกัน และหนูก็จะได้ไปเจอกับเพื่อนๆทุกคนเลยเย้ ได้สิจ๊ะ ช่วงเนี้ยพ่อน่ะก็ต้องออกไปทำธุระ งั้นเดี๋ยวแม่ให้ไป เดี๋ยวแม่จะให้พ่อไปส่งลูก เดี๋ยวแม่จะไปส่งลูกเองแหละ ระหว่างที่พ่อน่ะไปทำงาน เพราะฉะนั้นน่ะเราจะให้พ่อน่ะขับรถไปส่งพ่อที่สนามเด็กเล่น จากนั้นก็ให้พ่อเขาไปที่ออฟฟิศเพื่อทำงานต่อ โอเคไหม ค่ะแม่ มาเร็วลูกไปเร็ว ตอนนี้พ่อขับรถมาถึงแล้วล่ะ อีกไม่กี่นาที เราว่า เราเตรียมตัวพร้อมแล้วล่ะ เราจะพาลูกไปเล่นสนามเด็กเล่นนะ แล้วก็ได้เจอเขากับเพื่อนมากมายเลย เย้ ดีใจจังเลย ต้องไม่รู้สึกดีมากๆเลย เอาล่ะ คุณช่วยไปส่ง ดิฉันกับลูกหน่อยได้ไหมคะ โดยครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณ ไปส่งที่สนามเด็กเล่นเอง แล้วผมก็จะไปทำงาน โอเคไหม ได้ค่ะ เย้ ได้สักวันจะได้เล่นกับเพื่อนแล้ว หนูน้อยนี่ช่างเป็นเด็กที่น่าเอ็นดูจริงๆ งั้นรถโอเค พอสตาร์ทรถแล้วไปกันเถอะ ไปเถอะ โอ้โหดีจังเลย เอา โอ้ พ่อขับรถเก่งมากๆเลยนะเนี่ย เร็วๆนะคะ หนูอยากไปเล่นสนามเด็กเล่นเร็วๆและหนูเองก็อยากจะเจอเพื่อน รู้แล้ว รู้แล้ว ปะ เรารีบขับรถไปกันต่อเถอะ เย้ ค่ะคุณ ค่ะ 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 โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสนามเด็กเล่นแล้ว เจอพอดีเลย จอดกันเลยจอดเร็ว เอาล่ะ ที่รัก คุณต้องดูแลลูกสาวฉันด้วยนะ เดี๋ยวพ่อจะไปทำงานนะ ผมไปก่อนละ โชคดีนะ ค่ะ เอาล่ะ ในที่สุดก็ถึงสนามเด็กเล่นแล้ว ปะ ลูก เดี๋ยวแม่จะไปนั่งรอนะ เล่นกับเพื่อนให้สนุกนะ เย้เย้ดีจัง ในที่สุดเราได้มาเล่นกับเพื่อนสักทีวันนี้เรามีตุ๊กตาด้วยนะเนี่ยเย้ ดีนะที่เราพกตุ๊กตามาด้วย สวัสดีค่ะ ไง วันนี้มีอะไรเหรอ จะมาเล่นกับพวกเราด้วยกันไหม ได้ อยากเล่นสิ แล้ววันนี้ เราอยากจะเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ด้วยนะ นี่พวกเธอจะมาเล่นด้วยกันไหม ไม่ พวกเราไม่อยากเล่นบาร์บี้อ่ะ เราอยากเล่นอะไรที่ธรรมดา อะไรกันเนี่ยพวกเธอ ทำไมพวกเธอถึงทำแบบนี้ ฟังนะ ฉันเป็นเจ้าหญิง ฉันสั่งอะไรเธอก็ต้องทำตาม นี่เธอ ฉันรู้ว่าเธอเป็นเจ้าหญิง แต่เธอจะมาสั่งแบบนี้ไม่ได้นะ เจ้าหญิงอ่ะ เขาไม่มีนิสัยแบบนี้หรอก ใช่ ทำไมเธอถึงจะต้องมาชวนเราเล่นตุ๊กตาด้วยหรอ พวกเราไม่ได้ชอบเล่นตุ๊กตาสักหน่อย ใช่ ฉันไม่ชอบบาร์บี้ ฉันก็เหมือนกัน เห็นด้วยเลย เห็นด้วยเลยตัวนี้โอ้โห ถ้าพวก งั้น เราก็ได้ ฉันจะไม่เล่นบาร์บี้ แต่ว่าฉันจะมาเล่น ไล่จับกันไหม เอาสิ งั้นรออะไรอยู่เล่า รีบหนีกันเถอะเพื่อน ไปเลย เย่เย่ เราต้องหนีนางนั่นที่ได้ก่อน หยุดนะ พวกเธอ อะไรกันเนี่ย ยายนั่นนี่มาขัดฉันอยู่เรื่อยเลย ทำไมถึงต้องมาขัดฉันเนี่ย อ่ะ มีอะไรเหรอ นี่พวกเธอจะวิ่งหนีฉันทำไม ฉันบอกกี่ครั้งแล้ว ฉันอยากจะเป็นคนวิ่งหนีพวกเธอ ฉันไม่ได้อยากจะเป็นคนไล่จับพวกเธอสักหน่อย ฉันไม่ชอบเลยนะ แล้วตกลงเธอจะเป็นอะไร ก็ได้หมดเลย แล้วอีกอย่างนะ เธอรู้ไหม ว่าการที่เธอว่าการเล่นกับเธอมันไม่สนุกเลยนะ แล้วตกลงเธอจะเป็นคนไล่จับหรือว่าจะวิ่งหนี บอกมา ไม่งั้น ฉันจะเลิกเล่นกับพวกเธอ อยากเลิกเล่นเหรอ แล้ว ได้ เดี๋ยวฉันจะทำร้ายเธอ เธอมันนิสัยไม่ดี เธอไม่ยอมให้ฉันเล่น เปล่า ฉันเปล่านะไอเด็กขี้โมโห นี่เธอรู้นิสัยฉันได้ไงเนี่ย โอ้ยมันเจ็บนะเนี่ย <laughs> ยังไงก็ต้องโดนอย่างสาสม น้อย ไอเด็กขี้โมโห เธอจะมาแกล้งเพื่อนเราแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วไงอ่ะมันก็เรื่องของฉันเสีย จะทำอะไรก็มันก็เรื่องของฉัน นี่เธอ มานี่หน่อย อะไรคะคุณแม่ ทำไมเธอถึงต้องแกล้งเพื่อนอย่างนั้น เธอรู้ไหมว่ามันเป็นการรังแก เธอไม่ควรทำแบบนั้น ก็เขาอยากให้หนูเป็นคนไล่จับส่วนพวกเขาก็เป็นคนวิ่งหนี มันเป็นเกมเธอจะไปทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่จะไม่พาเธอมาเล่นอีกแล้ว หนูอยากมานะแต่พวกนั้นน่ะ มันชอบแกล้งหนู ฉันเปล่าแกล้งเธอนะเธอมันเป็นเด็กขี้โมโห หุบปากเลยหุบปากเลย เธอก็หยุดได้แล้วหยุด เธอก็ไปเธอ ก็เล่นกับ เธอทีหลังอ่ะเธอ ตอนเนี้ยเธอก็กลับไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วแต่ต้องเล่นกับเพื่อนดีๆ เพราะถ้าเธอไม่เล่นกับเพื่อนดีๆอ่ะ แม่จะโทรบอกพ่อให้รีบ กลับมารับลูกกลับบ้านเลย หน่อย เห็นเป็นเพราะพวกเธอแท้ๆเลยที่ทำให้ฉันต้องโดนดุ จ่ายตังค่าเสียหายมาหรือนี่ ไม่ยังไงฉันก็ไม่จ่ายตังค์ งั้นเหรอถ้าเธออยากจ่ายตังค์ฉันก็เอาเงินไปสิเลยเอาไปเลย เธอน่ะก็แค่เด็กนิสัยไม่ดี เธออยากทำแบบนี้ด้วยเหรอได้งั้น ฉันจะงั้นเธอก็จ่ายตังค่าเสียหายมาแทนแล้วกัน เป็นไงล่ะ เธอจะทำอะไรอย่าทำแบบนี้นะ นี่ลูก นี่ลูก ลูกทำอะไรของลูกอีก อย่าบอกกี่ครั้งแล้วไงว่าอย่ารังแกเพื่อน อย่าดุ อย่าพูดจาโหวกเวกโวยวายเพื่อนแบบนั้น ไม่ดูหรอว่ามันไม่ดี ก็เพื่อนเขามาแกล้งหนู แล้วแม่มายุ่งทำไม พอกันที แม่โมโหลูกแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะโทรบอกพ่อเดี๋ยวนี้ว่าให้รีบมารับลูกกลับบ้าน ไม่ หนูจะไม่ยอมกลับเด็ดขาด หนูจะไม่ยอมกลับ ไม่มีวัน โอ้ย วันนี้เราต้องทำงานหนักแหละ แล้วเดี๋ยวนี้ลูกจะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้ลูกจะเป็นไงบ้างแล้วเดี๋ยวถ้าพ่อกลับไป ลูกอาจจะสนุกกับเพื่อนๆมากแน่ๆเลย เพราะลูกกับมีนิสัยอาจจะเป็นแบบไหนก็ได้ เพราะพ่อรักลูก พ่อรักลูกสาวของตัวเองมากๆ เอ๊ะ แต่นั่นมันอะไรกันเนี่ย ที่รักคะ ที่รักครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอ คืองี้นะคะ ลูกสาวนะคะ เขาเนี่ยไปพูดจาเสียงดังใส่เพื่อนอย่างแรงเลยอะ วาจาก็รุนแรง แถมยังไปผลักเพื่อนจนขาหัก จนเข่าถลอกแน่ อะไรนะ